ฉันพูดจริงๆนะหยก ฉันไม่ได้โกหกเลย ฉันคิดว่าลูกหมูมันต้องเป็นเด็กเส้นแน่ๆ แถมไม่ได้เส้นธรรมดาด้วยนะ เส้นใหญ่ด้วย
จริงเหรอคะผู้จัดการ
จริง ฉันไปสืบจากฝ่ายบัญชีมา เงินเดือนมัน
จริงเหรอคะผู้จัดการ เงินเดือนมันเยอะกว่าหยกอีกนะคะเนี่ย
อ้าวเหรอ อุ๊ยตายแล้ว ฉันเผลอมาบอกเธอ เธอทำงานมาก่อนลูกหมูแท้ๆ แบบนี้เนื้อทองก็ยังไม่รู้นะสิ
น่าจะยังอะค่ะ หยกไม่โอเคเลยค่ะผู้จัดการ บอร์ดให้เงินเดือนมันขนาดนั้นได้ยังไง
เป็นฉัน ฉันก็ไม่โอเคหรอก แบบนี้มันข้ามหน้าข้ามตา หยามกันเกินไป
หยกเริ่มจะไม่ชอบขี้หน้ามันแล้วค่ะ ผู้จัดการก็ระวังไว้นะคะ เห็นช่วงนี้มันทำงานดีทำงานเด่น เน้นเอาหน้า หยกกลัวว่าบอสจะใจอ่อนให้มันมาเป็นผู้จัดการแทนผู้จัดการจุ๋มนะคะ
โอ้ยไม่มีทางหรอก ฉันอยู่มานาน กระดูกมันคนละเบอร์
แต่ก็ไม่แน่นะคะผู้จัดการเราประมาทไม่ได้
โอ้ยอย่าคิดมากเลยหยก มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แต่ต่อให้มันทำได้ ฉันก็ชนะมันอยู่ดี รู้จักไหมบุญเก่าอ่ะ
ค่ะผู้จัดการ
Gift voucher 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 ลด 50%
มาสายนะจ๊ะเนื้อทอง
อุ๊ยสวัสดีค่ะผู้จัดการ ขอโทษทีนะคะ พอดีรถติด
จ้า เธอเป็นพวกฉัน ฉันไม่ว่าหรอก
ขอบคุณค่ะผู้จัดการจุ๋ม
แล้วนี่เธอละลาอะไรมาจ้าเนื้อทอง ถูกหวยหรือไง
ไม่ใช่ แต่ว่าฉันได้นี่มา คูปองส่วนลด 50% ของ LKT Restaurant
หูยร้านนั้นดังนะน่าเนื้อทอง
ใช่ ไปได้มาได้ยังไงอะร้านก็หรู ราคาอาหารก็แพง ฉันเคยไปกินตอนได้รับตำแหน่งใหม่ๆนู่น
อ๋อ เนื้อทองได้มาฟรีจากแฟนนะคะ แล้วก็จะหมดเขตภายในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้วันหยุดทุกคนว่างกันไหม
ก็ว่างนะ
ฉันก็ว่าง
งั้นดีเลย เราไปกินกันนะคะ หารกัน3คนราคาจะได้ไม่แพงมาก
อืม เอาสิ จัดไป
มีอะไรอะหยก ทำไมบรรยากาศมันตึงเครียดจัง
เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังทีหลัง
เอ้า อันนี้มันผิดนี่ แกดีกว่า
เดี๋ยวลูกหมู
คะผู้จัดการ
พรุ่งนี้วันหยุด เธอไปไหนหรือเปล่า
เออ ไม่ได้ไปไหนนะคะผู้จัดการ ผู้จัดการมีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันจะชวนเธอไปกินข้าวหยกกับเนื้อทองก็ไปนะ
เออ ไปกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชวน
อ้าวทำไมล่ะคนไปเยอะๆสนุกดี
ไม่เป็นไรค่ะ หนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
หืมเล่นตัวนักนะ
ผู้จัดการจะไปชวนมันทำไมคะ ชวนมันไปหยกก็กินข้าวไม่อร่อยสิ
แล้วทองก็เหมือนกันค่ะ เห็นหน้าแล้วไม่ถูกชะตาเลย
พวกเธอไม่ชอบมันก็ฟังและทำตามที่ฉันบอก
อะไรอะคะผู้จัดการ
นั่นสิคะ จะให้พวกเราทำอะไร
ถ้าเราชวนมันไปบางทีเราอาจจะไม่ต้องจ่ายค่าอาหารเลยก็ได้นะ ในเมื่อเราเล่นงานมันเรื่องงานไม่ได้ เราก็ต้องเล่นงานมันเรื่องเงิน
ดีค่ะ เอาให้มันหมดตัวเลย
ไปช่วยกันพูด
ไปค่ะ
ถูกสักที แกสองรอบละ
ลูกหมูจะไม่ไปจริงๆหรอ
เออ ไม่ไปค่ะผู้จัดการ
เสียมารยาทฉันชวนทั้งทีปกติฉันไม่ชวนใครง่ายๆหรอกนะ
ใช่ เป็นบุญของพนักงานอย่างเธอนะลูกหมู ที่ผู้จัดการชวนไปสังสรรค์ไปเข้าสังคม จะไปไม่ไปจ๊ะ
ลูกหมู ที่เธอไม่อยากไป เพราะเธอไม่อยากให้เกียรติผู้จัดการใช่ไหม เป็นฉัน ฉันไม่ทำแบบนี้นะ มันดูเหมือนคนไม่ได้รับการอบรมสั่งสอน
ถ้าเธอไม่ไปฉันคงเสียน้ำใจแย่
ไปก็ได้ค่ะผู้จัดการ
ดี ตกลงก็ดี เพราะถ้าเธอไม่ตกลง พวกฉันอาจจะเลิกคบเธอก็ได้
เอาโยกอย่าพูดอย่างนี้สิแซวแรงเกิน เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะแต่งตัวสบายๆเลย
ค่ะผู้จัดการ
เธอใส่ชุดอะไรมาเนี่ยลูกหมู
ก็ใส่ชุดสบายๆไง
สบายของเรามันต่างกันจังเลยอะลูกหมู จริงไหมคะผู้จัดการ
ก็จริง <sighs> ลูกหมูเอ้ย เอาล่ะ ลูกหมูเขาจะใส่ชุดอะไรมาก็ช่างเขาเถอะอย่าไปถือสาเขาเลยนะ
ก็ได้ค่ะผู้จัดการหยกจะคิดซะว่าลูกหมูเขาเป็น เด็กบ้านนอกหัดเข้าสังคมค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย นี่เธอใช้ช้อนส้อมตะเกียบเป็นไหม เดี๋ยวฉันสอนให้ก็ได้นะ พอดีคุณแม่ฉันเป็นคุณครูสอนมารยาทพื้นฐานบนโต๊ะอาหารน่ะ
อ๋อ ฉันใช้เป็น ไม่เป็นไร ผู้จัดการคะ หนูว่าเราสั่งอาหารกันเลยไหมคะ เดี๋ยวหนูต้องรีบกลับ
จ้าจ้าเด็กเสิร์ฟรับเมนูหน่อยจ้า
ค่ะ รับอะไรดีคะลูกค้า นี่เมนูค่ะ
จ้าจ้า กุ้งอบวุ้นเส้นหนึ่งยำวุ้นเส้นหนึ่งแล้วก็ผัดหอยลาย
ได้ค่ะ กุ้งอบยำวุ้นหอยลาย ค่ะ
อ๋อเอาต้มยำปลาคังแล้วก็ต้มจืดหมูสับมาด้วย
ได้ค่ะ ต้มยำปลาคัง ต้มจืดหมูสับ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ฉันแค่นี้ก่อนอ่ะเนื้อทองอ่ะ
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ ฉันเอาเป็นผัดผักบุ้งหมูกรอบปลาเค็มกะหล่ำปีทอดน้ำปลาคะน้าไฟแดงหมูสับผัดไข่เค็มคั่วกลิ้งหมูแล้วก็ผัดพริกอ่อนปลาหมึก
ได้ค่ะคุณลูกค้า
อ่ะโยกรีบสั่งนะฉันหิวละ
งั้นฉันเอาแกงส้มชะอมกุ้ง แกงส้มผักรวมกุ้ง ต้มแซ่บซี่โครงแกงคั่วหอยขมปลาทับทิมนึ่งมะนาว แล้วก็ปลาช่อนแปะสะจ้ะ
ได้ค่ะปลาช่อนแปะซะหนึ่ง
คืนค่ะ
ค่ะ
ทุกคนคะ จะไม่สั่งกันเยอะไปเหรอคะ จะกินหมดกันหรือเปล่า
ไม่เยอะไปหรอกพวกฉันกินเก่ง
ใช่ลูกหมูเดี๋ยวฉันจะสั่งเพิ่มอีกสักสองสามอย่าง เด็กเสิร์ฟฉันขอสั่งเพิ่ม เอาไข่เจียวหมูสับผัดพริกหวานแล้วก็ผัดผักบุ้งแล้วก็ผัดเส้นหมี่
คุณลูกค้าคะ ตอนนี้ทางร้านเส้นหมี่หมดเป็นเส้นเล็กแทนได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
โอเครับนะคะ รบกวนคุณลูกค้ารออาหารสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะเร่งเชฟทำให้ค่ะ
ค่ะ ไข่เจียวน่ากินมากเลยค่ะผู้จัดการ
ฉันจะกินไอ้นี่
โอ๊ยผู้จัดการคะเก็บไฟแดงไว้ให้หนูด้วยนะคะ
อุ๊ย ขอผัดผักบุ้งบ้างสิคะ
โอ๊ยแกก็รอก่อนสิฉันตักอยู่ไม่เห็นไง
เออกินหมี่ก่อนก็ได้ หืมอูมามิคิมิโนโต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 
แหมโยกอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อาหารอร่อยสมกับเป็นร้านดังจริงๆค่ะผู้จัดการ
แล้วเธอชอบอะไรมากที่สุด
เนื้อทองชอบไข่เจียวที่สุดค่ะ ขอหมดเลยนะคะผู้จัดการ
อุ๊ย อยากกินผัดพริกหวาน จานนี้ฉันจองนะลูกหมู เธอไว้รอล็อตต่อไป
ผัดผักบุ้งกรอบเวอร์
เดี๋ยวทองกินผัดหมี่ดีกว่าค่ะ อืม
อุ๊ย หมดซะละ รอก่อนนะลูกหมู แต่ถ้าเธอหิวก็ซดน้ำผัดผักเอานะ เนี่ย ดูสิ เหลือเยอะอยู่
ไม่เป็นไร ฉันรอได้
รอได้ก็รอ ผู้จัดการคะ เรียกรถต่อไปมาเลยค่ะ
ต่อได้เลยจ้า
ล็อต3ผ่านไปแล้วต่อไปเป็นล็อต4นะคะ คุณลูกค้าจะรับทานที่นี่หรือจะให้ห่อกลับดีคะ
ทานนี่จ้ะเอามาเสิร์ฟได้เลย
ค่ะ
โอ้โห รถนี้ลูกหมูก็ไม่ได้กินอีกแล้วอ่ะ รอไหวใช่ไหม
รอไหวอยู่แล้วล่ะ รอหน่อยนะลูกหมู
โอ้ยแน่น อิ่มไหมคะผู้จัดการ
โอ้ยอิ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ และแกล่ะอิ่มไหมโยก
ฉัน
อุ้ยลูกหมู ไม่ได้กินอีกแล้วอ่ะ พวกฉันอิ่มกันหมดแล้วเนี่ย จะสั่งอะไรไหม เดี๋ยวพวกฉันรอ
ไม่แล้วค่ะ เช็คบิลได้เลย
โอเค เช็คบิลค่ะ
เช็คบิลนะคะ ทั้งหมด 30 รายการ 12,900 บาทค่ะ
แบบหนึ่งจ้ะ มี voucher นี่จ้ะลด 50% นี่ค่ะ
สักครู่นะคะ โอเคค่ะ ใช้ได้ค่ะ ค่าอาหารทั้งหมดลดเหลือ 6,450 บาทค่ะ สะดวกจ่ายเป็นเงินสด โอนหรือว่าบัตรเครดิตดีคะ
สะดวกจ่ายเป็นเพื่อนจ่ายค่ะ
อะไรกันนะโยก ฉันยังไม่ได้กินอาหารสักคำเลยนะ จะให้ฉันจ่ายได้ยังไง
อ้าว มาด้วยกันก็ต้องจ่ายสิ
ใช่ นี่จะมาตลกบริโภคไง
ใครกันแน่คะ พวกคุณหรือเปล่า ยังไงฉันก็ไม่จ่ายค่ะ
เอ๊ะนี่
ใจเย็นโยก อ่ะ ไม่จ่ายเต็มก็ไม่ต้องจ่าย ฉันจะใจดี ให้เธอหารค่าอาหารกับพวกฉันก็แล้วกัน
หนูไม่หารกับผู้จัดการ หนูจะจ่ายแค่น้ำเปล่า เพราะหนูได้กินแค่นี้
ลูกหมู เธอจะหารหรือไม่หาร ราคานี้ไม่เห็นจะแพงเลยนะ
ใช่ ไม่มีปัญญาจ่ายหรือไง
มี แต่ฉันไม่จ่าย เพราะมันไม่คุ้มค่ากับการมานั่งอยู่ตรงนี้
นี่พูดยากพูดเย็น ถ้าเธอไม่จ่ายฉันจะเลิกคบค้าสมาคมกับเธอ
เอายังไง ฉันเป็นถึงผู้จัดการ ฉันสามารถสั่งพนักงานคนอื่นๆ แบนเธอได้นะ ระวังจะไม่มีเพื่อนที่ทำงาน แล้วจะอยู่ยาก
เลิกคบก็เลิกคบค่ะ ตามสบาย
นี่แกกล้าพูดแบบนี้กับผู้จัดการได้ยังไง
ใช่ เดี๋ยวก็โดนหรอก
ไม่กลัวค่ะ ชีวิตหนูไม่ได้ผูกติดอยู่กับแค่คนกลุ่มเดียว คนจำพวกเห็นแก่ตัว หวังแต่จะเอาเปรียบคนอื่น จะเลิกคบก็ดีเลยค่ะ ชีวิตจะได้เจริญอ้อผู้จัดการก็โตแล้ว ควรมีวุฒิภาวะบ้างนะคะ หนูแนะนำ
นี่ เธอพูดอย่างนี้ เธอไม่เคารพฉันเลยเหรอ ฉันเป็นผู้ใหญ่กว่าเธอนะ
เป็นผู้ใหญ่ถ้าอยากให้เด็กเคารพ ก็ต้องทำตัวให้น่าเคารพค่ะ เพราะโตกว่าแต่นิสัยแย่ ก็คงเป็นได้แค่คนแก่ที่เกิดก่อน
ดูมันว่าฉันสิ
คุณคะ ค่าน้ำเปล่า ไม่ต้องทอนนะคะ ขอตัวนะคะ
ลูกหมู ลูกหมู กลับมาก่อนนะ ฉันต้องอยู่ในโอวาทของผู้จัดการสิ
สรุปค่าอาหารจะชำระทางไหนดีคะ
ถามผู้จัดการเลยค่ะ
อะไรโยกเดือทองเธอจ่าย
เอ้าเงินเดือนหนูยังไม่ออกเลยค่ะผู้จัดการ ผู้จัดการจ่ายเลยค่ะหนูไม่มีเลยค่ะ
โยกเธอจ่ายไป
เงินทองแกจ่ายสิ
เอ้าฉันไม่มีสักบาทเอาที่ไหนไปจ่ายเขาล่ะ
เธอกินเยอะ
เอาเลยเธอกินเยอะสุดเลยหยก
เธอไม่ได้กินเยอะเธอจ่ายสิ
ไม่จริงนะ มิวข้างบนโอเคไหม
โอเคเฟิร์นเหลืออีกสายหนึ่งก็เสร็จแล้ว
จะเอาอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
อ้าวทุกคนเร่งมือกันหน่อยนะ จะได้รีบไปทานข้าวกัน
ได้เลยนุกตรงนี้ใกล้เสร็จแล้ว
ตรงฉันก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียว
อ้าวอ้าวขยันกันจังเลยนะ
คุณจุ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 จ้าจ้าสวัสดี ฉันซื้อขนมมาฝากด้วย เอาไปแบ่งกันกินนะ
ขอบคุณครับคุณจุ๋ม
ฉันไปก่อนนะ
ครับ
ตั้งใจทำงานนะ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนครับคุณจุ๋ม
หืม ว่าไง มีอะไรเหรอ
เออผมขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนจะได้ไหมครับ
เธอจะเอาไปทำอะไร เธอเพิ่งเบิกล่วงหน้าไปเองไม่ใช่เหรอ
คือผมต้องมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลส่วนที่เหลือของพ่อผมนะครับ
ไม่ได้หรอกมิว เธอต้องทำงานอีกสักอาทิตย์หนึ่งก่อนถึงจะเบิกได้
อ๋อครับ งั้นไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะครับ
คุณจุ๋มคะ งั้นเฟิร์นขอเบิกในส่วนของเฟิร์นได้ไหมคะ เฟิร์นยังไม่จำเป็นต้องใช้อะไร เฟิร์นขอเบิกให้มิ้วไปรักษาพ่อก่อนได้ไหมคะ
เฟิร์น
ได้หรือเปล่าคะคุณจุ๋ม
แหมเฟิร์นเป็นห่วงเพื่อนจังเลยนะ ได้ ฉันให้เธอเบิกก็ได้
ขอบคุณค่ะคุณจุ๋ม
ขอบคุณนะเฟิร์น
นี่มิวเฟิร์นเขาเป็นคนดีขนาดนี้ แถมยังโสดอีกด้วย ทำไมไม่จีบไปเลยล่ะหืมฉันว่าเหมาะสมกันดีนะ
นั่นสิครับคุณจุ๋มพวกผมก็คิดเหมือนกัน เนอะ ใช่ครับ
ไม่ได้หรอกครับคุณจุ๋ม ผมมีแฟนแล้วนะครับ
อ้าวเหรอ ฉันก็คิดว่าเธอโสดซะอีก
มิวเขาคบกับแฟนมา5 ปีกว่าแล้วนะคะ แฟนเขาน่ารักจะตาย
จ้าจ้าฉันแค่แซวเล่น พวกเธอไปทำงานต่อกันได้แล้ว
นี่บีม แฟนแกทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ พี่มิวเขาเป็นช่างไฟอยู่ไซต์ก่อสร้างนี้อ่ะ
ฮะ ช่างไฟ บีมเธอไม่อายบ้างเหรอ มีแฟนทำงานแบบนี้อ่ะ
ไอเรื่องอาย ฉันก็อายอยู่ แต่เขาเปย์ฉันไง ฉันเลยไม่อยากเลิก
ฮะ อย่างนี้มีเงินเปย์ด้วยเหรอ
มีสิ รวมถึงที่เราจะไปทำพาสปอร์ตกันด้วยนะ ฉันก็จะไปขอเงินเขาเหมือนกัน
อ่ะงั้นก็รีบไปเถอะ ฉันรอจะแย่อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรมิวยังไม่ต้องรีบคืนหรอก เอาไปรักษาพ่อให้หายดีก่อนนะ
ขอโทษจริงๆนะเฟิร์นแทนจะได้คืนเงินเธอวันนี้ แต่ต้องเอาไปจ่ายค่ายางวันที่2ก่อน
ไม่เป็นไรมิวฉันไม่รีบ ไม่ต้องคิดมากนะ
นี่พี่มิว
อ้าวบีม มาหาพี่ถึงที่นี่ มีอะไรหรือเปล่า
คือบีมทำเรื่องพาสปอร์ตมา แล้วมันต้องเสียค่าใช้จ่าย บีมขอเงินพี่มิวหน่อยสิ
บีม ตอนนี้พี่ไม่มีหรอก
อ้าวบีม ไหนเธอบอกว่าแฟนเธอสายเปย์ไงเธอโม้ฉันเหรอ
นี่พี่มิวจะไม่มีได้ยังไง คิดจะโกหกบีมเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะบีม พอดีพ่อพี่เข้าโรงพยาบาล พี่เลยจำเป็นต้องเอาเงินไปรักษาพ่อ
บีมไซต์งานก่อสร้างเขาให้เบิกล่วงหน้าได้ไม่ใช่เหรอ เธอก็ให้แฟนเธอเบิกล่วงหน้าสิ
เออ ก็ถูกของเธอ
พี่มิว พี่มิวเบิกเงินล่วงหน้ามาให้บีมหน่อยเถอะนะ บีมต้องใช้เงินจริง
บีม พี่เบิกเงินล่วงหน้าไปรักษาพ่อแล้ว ตอนนี้ยังเบิกอีกไม่ได้
ใช่บีม มิวเขาเบิกจนครบโควต้าแล้ว
ๆโกหก
บีม พี่จะโกหกบีมทำไมพี่เอาเงินไปรักษาพ่อจริง
โอ๊ย พี่มิว พ่อพี่ก็แก่มากแล้ว จะรักษาไปทำไม เปลืองเงินเปล่า
ๆทำไมพูดแบบนี้ล่ะ นั่นพ่อพี่นะ
นั่นน่ะสิ พูดเกินไปหรือเปล่าบีม
ๆ ไม่ต้องยุ่ง บีมรู้นะ ว่าพี่เป็นห่วงพ่อ แต่พี่ก็ควรปลงได้แล้วไหม จะยึดติดอะไรนักหนา พี่บีมเขาเป็นแฟนพี่นะ เดือดร้อนมาพี่ก็ต้องช่วยสิ หรือว่าพี่มิวไม่รักบีมแล้ว
รักสิ แต่ชีวิตพ่อพี่ก็สำคัญกับพี่มากนะ
โอ๊ยข้ออ้าง บีม แฟนแกนี่มันกระจอกจริง
พวกเธอใจเย็นๆก่อนนะ มิวเขาไม่มีจริง
ๆ นี่ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ายุ่ง พี่มิว ถ้าพี่ไม่มีเงินให้บีมวันนี้ เราเลิกกัน
นี่คุณคะ เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าคุณมาขอเงินมิ้วเหรอ
ใช่ค่ะ คุณเป็นหัวหน้าพี่มิวเหรอคะ
ใช่จ้ะ ฉันเป็นหัวหน้าของเขาเอง
ดีเลยค่ะ งั้นคุณช่วยให้พี่มิวเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมคะ ครั้งสุดท้ายก็ได้ค่ะ
บีม อย่าเสียมารยาทนะ
เงียบไปเลยนะพี่มิว บีมกำลังช่วยพี่อยู่ ได้ไหมคะคุณ
อืม ก็ได้ ฉันให้เธอเบิกล่วงหน้าอีกก็ได้มิ้ว นี่เงินเดือนล่วงหน้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ของเธอจ้ะ เงินนี่เป็นของเธอ เธอเลือกเลยว่าเธอจะให้ใคร ระหว่างแฟนของเธอกับพ่อผู้มีพระคุณ
พี่มิว บีมรักพี่มิวนะ รักที่สุดในโลกเลย เงินนี่เอาให้บีมเถอะนะ นะพี่มิว นะพี่มิวนะ พี่มิวไม่รักแฟนคนนี้แล้วเหรอ
ไม่บีม พี่คงให้บีมไม่ได้หรอก คนเป็นแฟนกัน ต้องเกื้อหนุนกันสิ แต่นี่อะไร ตั้งแต่คบกันมา มีแต่ล่มจม ผ่านเงินพี่ไปวัน
พี่มิว
เธอทำถูกแล้วมิ้ว ถ้าจะเลือกคู่ชีวิต ต้องเลือกคนที่เขาคอย support เรา เกื้อหนุนเรา เข้าใจไหมมิ้ว
ๆครับคุณจุ๋ม บีม ไหนๆเธอก็บอกเลิกพี่แล้ว ต่อจากนี้เราก็ต่างคนต่างอยู่นะ
พี่มิวกล้าบอกเลิกบีมเหรอ
ใช่ พี่ทนคบกับคนเห็นแก่ตัวแบบบีมไม่ได้อีกแล้ว
บีมเขาบอกเลิกเธอขนาดนี้แล้ว ยังจะไปง้อเขาอีก ไปเถอะ
แล้วพี่มิวจะเสียใจที่พี่มิวบอกเลิกบีม
เฟิร์น อ่ะนี่ฉันคืนเงินที่ยืมไปนะ มีแต่เธอเนี่ยแหละที่ไม่หวังอะไรจากฉันเลย ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร ฉันบอกแล้วไงว่าฉันหวังดีกับเธอเสมอ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน